กีตาร์ เธอมาทำให้ใจของฉันมีดอกไม้บานในใจทุกครั้ง และเพลงรักที่เรื่องไม่เขียนนี้ที่เป็นดีใจนะ ฟังเพลงรักที่ช่างสวยงามได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน เธอมาทำ
ไปแล้ว
กีตาร์
ได้ ไปไปส่งไปไหมไปไหม
ไปไปทำบุญ
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ให้อาหารปลากันนะครับผม ปลาก็เริ่มเยอะแล้วครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ผมมาให้นิดนึงแต่ว่ามันหมด เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ดูดูดู นี่ เดี๋ยวขยายออกนิดนึง เอามา ปลาสีส้มก็ยังอยู่นะ เอฟ ซี อ้าวมากินกัน กินกันเยอะๆเลยจะได้โตเร็วๆถือว่าโตขึ้นนะครับเนี่ยถือว่าโตขึ้นอยู่ ตอนแรกก็เป็นปลาตัวเล็กๆเอ้ามันมีลูกปลาด้วยแต่ว่าในกล้องน่าจะซูมไม่เห็นหรอก อืม
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ซึ่ง เอ่อก็จะมีการถวาย ทานอุทิศส่วนกุศลนำนะครับวันนี้
วันนี้นะคะ แอบเอาขนมมาให้เจ้ากาแฟนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมนะ เอาอันนี้มาฝากด้วยค่ะ
ชื่ออะไรครับ ยิ้มแบบ
ชื่อชื่อเป๊ก
หอมแก้มเป็นไหมหอมแก้มเป็นไหม
นี่ดูแมวบุญหลายมา
หอมแก้มเป็นไหม หอมแก้ม
เด็กงง
น้องเป็กน้องเป็ก น้องอะไรนะ
หลานพี่ดี น้องเป๊ก
น้องน้องเป็กเนาะ เอ้ย เอ้ย หอมแก้มเป็นไหมหอมแก้มเป็นไหม หอมแก้มลุงเหน่งหน่องแล้วอืมอืม <laughs> แมวแมวแมวบุญหลายบุญหลายนะบุญหลาย
แมว บุญหลาย
อืมบุญหลาย
เออ แมว
เมียว
แมว
เมียว แมว
เออขำด้วย
หอม ป้าเมย์อยากจะอุ้มแต่ลุงเหน่งไม่ให้อุ้ม
เออมองหน้า
กินข้าวหรือยังครับ
มองแว่นมองแว่น
กินข้าวหรือยัง กินข้าวลุงเหน่งไหมอ่ะ
อืมแมวอยู่ไหม
เมียว เอ้ย
เอ้ยยิ้มไหม
เมียวเมียว
เอาเก้าอี้ออกเดี๋ยวแมวกินข้าวเรา
ดูยายปะ
ยายรดน้ำอืมดูยายรดน้ำ
ยายรดน้ำ
ไปไปช่วยยายรดน้ำ แมว อี ย่า
เฮ้
เอออยู่แค่นี้แหละเราอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมัน
มันไม่นิ่ง
เดี๋ยวคนมัน
เนี่ย ไปแข่งซูโม่ได้เลยนะเนี่ย ลูกคน ละลูกของพี่ชายพี่ชาย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม ว่าจะมาทานข้าว เห็นน้องเมย์กำลัง พับดอกบัวอยู่
พับถวายพระค่ะพับไม่ค่อยสวยเท่าพี่ดีนะ
ไปทำบุญที่วัดเป็นไงบ้างวันนี้เมย์
ก็คนเยอะค่ะเพราะว่าเป็นวันสำคัญด้วยวันที่ห้าธันวาเนาะ
อืม
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นวันเกิดของอาม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นวันเกิดของอาม่าซึ่งอาม่าเพิ่งเสียไปไม่นานนะคะก็เลยได้ไปทำบุญให้อาม่าด้วย
รวมกันเลย
ใช่
วันนี้ แล้วก็มี น้องอะไรไปทำบุญที่วัดด้วยวันนี้ ไปที่วัดด้วยวันนี้
ไม่ใช่น้องค่ะป้าดาค่ะ
พดาอ๋อ
<laughs>
ไม่มีอะไรเกาะใบบัวด้วย
อ๋อน้องกบ
อืม
คือเมื่อเช้าเมย์มาเอาดอกบัวตรงนี้นะคะจะมีน้องกบอะเขาเกาะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เลยทีเนี้ยเมย์ก็
เออพี่
พี่เหน่งก็ขนมาให้เมย์ใช่ไหม
เออพี่ไม่ได้สังเกตเลยนะ
ทีเนี้ย เมย์ก็คิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะไปแล้วทีนี้ พอเมย์ไปถึงวัดอ่ะเขาก็ยังเกาะอยู่ที่ดอกบัว
ซึ่งอยู่ในรถ
จน ใช่จนเมย์เอาไปที่วัดอ่ะเอาไปวางใส่ถาดนะคะ เขาก็ยังเกาะอยู่ไม่ยอมไปไหนจนจนเหมือนกับว่าเขาล้างแจกันมาแล้ว
อืม
อ่า
เตรียมที่จะเสียบ
แล้วก็เตรียมที่จะถวาย พอเมย์เสียบแจกัน ประมาณแจกันที่สองเนี่ยแหละที่น้องเขาอยู่
อืม
เขาก็กระโดดออกไป
อื
ในวัดเลยสงสัยก็คือเอากบไปส่งวัด
ม <laughs> น้องเขาอยากไปอยู่วัด
น้องเขาอาจจะอยากอยู่วัด
ตอนแรกที่อยู่ตรงนี้เราก็คิดว่าเขาจะไปแล้ว เพราะว่าเอาขึ้นรถ มีการใส่ตะกร้าจับขึ้นรถ
ใช่
แล้วรถก็โคลงเคงนะระหว่างทางเนี่ย
อืม
แต่น้องกบก็ไม่ไปไหน จนไปถึงวัด
ใช่
จนจะถวายพระอยู่แล้ว
ไม่ไม่กลัวคนเลย
อืม อันนี้
ไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ สวยอยู่เหรอสวยที่สุดในของมีแล้ว
อ่า นี่นะ เอฟ ซี ทำบุญด้วยกันนะครับผม ถวายพระด้วยกัน ฮึบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธังอาราธนานัง พระธัมมังอาราธนานัง พระสังฆังอาราธนานัง พระพุทธเมตตานะโมพุทธายะ ประสิทธิลาภาภวันตุเต พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ